MD1 ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชาย ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ผู้ชายอย่างเราต้องการสุขภาพที่ดีในทุกๆวันด้วยครับ MD1 เป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเสริมอาหาร ที่จะช่วยบำรุงสุขภาพของคุณ เพราะประกอบไปด้วยสารอาหารสำคัญต่อสุขภาพ อย่างเช่น โกจิเบอรี่ที่จะช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยระบบเจริญพันธุ์ และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดถั่งเช่า ช่วยบำรุงกำลัง เพิ่มภูมิต้านทาน ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย โสม ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยลดความแก่ สารสกัดใบแปะก๊วย ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยการกระตุ้นไหลเวียนของโลหิตทำให้มีก๊าซออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงสมอง หัวใจ อวัยวะต่างๆ ตามร่างกาย ชะลอความแก่ชรา และป้องกันมะเร็ง เจียวกู้หลาน ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิด LDL รักษาสมดุลในการเกิดของไขมัน HDL ช่วยลดความเสี่ยงของอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ช่วยทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญไขมันที่ดี ช่วยปรับสมดุลของระบบความดันโลหิต ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี และยังชะลอความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย และยังช่วยต่อต้านการอักเสบต่างๆ สารสกัดตังกุย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยรักษาสมดุลการไหลเวียนของโลหิตอีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้ครับทุกท่านครับ MD1 ยังมีส่วนผสมอื่น ๆ ที่จะช่วยเสริมสุขภาพให้คุณผู้ชมได้ในทุกๆวัน เพียงวันละ 1 เม็ดก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนเพียงเท่านี้ สุขภาพที่ดีก็จะเต็มร้อยได้ในทุกๆวันแล้วครับ